เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีกันทุกท่านก็ด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของเกม Honkai:Star Rail กันอีกรอบนึงนะครับผมแต่วันนี้ทางผมได้เตรียมตัวนั่งดูโปรแกรมไลฟ์ตั้งแต่ต้นจนจบเลย แต่ได้เห็นสิ่งหนึ่งที่เขาเปิดเผยก็จะมีทั้ง map ใหม่ แล้วก็มีตัวละครอะไรใหม่เข้ามาเพิ่มด้วยนั่นแหละ เมืองใหม่บอสใหม่อะไรเนี่ยแหละ แต่มีสิ่งหนึ่งที่กำลังจะเพิ่มมานั่นก็คือมีแพลตฟอร์ม PlayStation ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นั่นแหละ ก็จะมีกิจกรรมอะไรมากมายด้วยแจกอะไรเยอะ นี่ อันนี้เป็นยอดผู้ลงทะเบียนครบได้5 ล้านเนี่ย ก็ได้ของตามนี้ไปเลยละกันนะ ก็มีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ามา ก็จะมีอัญเชิญในหมู่ดวงดาวเปิดแล้วมีโอกาสลุ้นรับไลท์4คอฟรีไปเลยกับ PlayStation 5 และรางวัล อื่นๆอีกมากมายเนี่ยแหละ อันนี้อาจจะเป็นตัวละครที่เราจะคุ้นเคยแล้วก็จะมีทั้งมาดันฮังเฮงฮิเมไอ้ดันเฮงฮิเมโกะเวลเนี่ยแหละ อันนี้อาจจะรู้จักแล้ว อันนี้ก็เป็นแบบแผนที่นี่แหละ อันนี้ก็เป็นตัวละครที่แบบเป็นภาพรายละเอียดตัวละครที่น่าตื่นเต้นเดินทางอะไรพวกนี้นั่นแหละ เป็นเกม space fantasy นั่นแหละ แฟนตาซี RPG ในแนว turn-based ได้ง่ายไปเลยแล้วกัน ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่ามา อ๋อ มีตั๋ว DIY กับ warp ด้วยละกัน เห็นเขาบอกว่าแจก 80 warp ด้วย อันนี้ก็ถือว่าเยอะจริงๆนะ จะเริ่ม warp ตั้งแต่วันที่ 4 เดือน 3 จนถึงวันนี้นี่แหละ อ๋อ เป็นการออกแบบอะไร DDA นั่นแหละ เอ้ย น่าสนใจดี เอ้ย แต่เรายังไม่ออกแบบแล้วกัน อันนี้ก็เป็นส่วนในการ warp ในการ login นั่นแหละ ก็จะมี warp ตั๋วพิเศษภารกิจอะไรพวกนี้นั่นแหละ แล้วก็มีของรางวัล ถ้าเกิดใครได้เนี่ยถือว่าโชคดีเลย lucky เลยอ่ะ ของรางวัลก็จะมีทั้ง iPhone 14 Pro แล้วก็ PlayStation 5 แล้วก็เซต Artwork ของ Honkai:Star Rail แบบสุ่มนั่นแหละ โอ้ย เพลงดังเกิน ต่อไปเรามาดูหน้าตรงนี้ดีกว่าอ่ะ ที่ตรงนี้นี่คือแพลตฟอร์มที่ PlayStation ที่กำลังจะเปิดให้เร็วๆนี้นั่นแหละ ก็น่าจะลงทั้ง Play 4 กับ Play 5 ด้วยนั่นแหละ วันนี้ทางผมก็ได้เห็น โปรแกรมไลฟ์ที่เขา ทดสอบใน PlayStation 5 มาแล้วก็สวยดีเหมือนกันนั่นแหละ เห็นมีบอสกวางอะไรด้วยไงใน map ใหม่เนี่ยแหละ ก็เลยไม่ได้เก็บรูปอะไรมาด้วยนั่นแหละ ก็ต้องขออภัยด้วยละกัน ก็สำหรับใครที่ อยากจะเล่นกิจกรรมก็รีบเข้ามาเล่นนะครับผม เพราะว่ามันก็มีเวลาจำนวนจำกัดในการบอกอยู่ไง โอเค ก็สำหรับวันนี้ทางผมต้องขอไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้าในเร็วๆนี้เลยนะวันนี้ก็มาเชิญชวน ให้มาเล่นกิจกรรมหรือลงทะเบียนเกมนี้อะไรนี่แหละก็ใครที่เห็นกิจกรรมหน้านี้ก็อย่าลืมมาทำตั๋ว DIY กันนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วครับ บ๊ายบาย